มาครับพี่น้อง ได้ต้มส้มไก่อีกรอบสองครับพี่น้อง ต้มส้มไก่ใส่มะขามแซ่บๆนะ มันยังแซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บอีกต้มอีก มากินแซ่บๆกัน แก้วกับบักกวักขวยเต้าเอ้ยถั่วเต้าครับพี่น้อง บอกลงหน้าลงหลัง แก้วบักกวักถั่วเต้านะ ไม่ต้องบอกยังไงหรอก ต้มไก่บักโจนนี่นี่ไกล บ่หยาบปานไหนดอกพี่น้อง ต้มเปื่อยอยู่ ได้ กินกับแจ่วบักกวางมันยังสมอร่อยจังเลย อืม ผักมีอยู่ ผักบักแตงครับ อืม กินเขาว่ามันย้อนลงปองพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ มีแต่แนวแซ่บๆ ผู้ใดบ่แซ่บไปหาหมอนะครับ กับข้าวเหนียวห่อนๆนี่บ่ เจอกันครับ
หมายแก้พจิ้มพริกนี่เลย แม่เพิ่งตอนนี้
ทั้งร้านหน่อยพอกันเนาะแม่แม่แม่นี่พี่น้อง ร่วมกันกินเขาเพื่อ อืม
ไม่ตอนนี้
ป่านนี้ว่าแซ่บกับมันคนป่วยขนาดเนาะ กินเขาว่าแซ่บกับมันคนป่วยพี่น้องเอ้ย เป่าปรึกษาหมอ
ต้องลง เรียนบท อันนี้ก็ยังเป็นได้อีก
กินเขาว่ามันย้อนลงปอง
เขียนด้วย
น้ำนัวขนาด
พยายามขีด ไปเอง ฉันที่ขี้
ขออนุญาตด้วยพี่น้อง มือนี้บ่เฮ็ดตอนไงครับมันนั่นเปื่อย <laughs> ต้มไก่บักโจน ไก่บักโจนไงพี่น้อง แบบคือเก่าอยู่ อืม แซ่บเนาะเห็นไหม อืม เขาติดมือ เขาก็อ่อนอ่อนพี่น้อง อ่อนอีหลี อ่อนจนแล้ว อืม อืม แซ่บ แซ่บแต่คำแรกจนฮอดคำสุดท้ายพี่น้อง ขอบคุณเพียงสมงสุวรรณครับผม
อ๋อ